มาเบิ่งไฟสวนครับผม เบิ่งไฟอยู่สวนสวรรค์บ้านนาครับสวรรค์บ้านสวนครับผม ท้องฟ้ายามเย็น เห็นแสงลำไรครับผม
พยอมริมดากน้องเข้าเมืองป่ามาแล้วสามปี
ไฟส่องสว่างจ้าครับผม
จดหมายพยอมที่มีส่งให้พี่บอกยังศึกษา กำลังเรียนหมอให้พี่รอวันน้องคืนมา
สวนครับยามคืนครับผมยามแลงครับผม
จะเสร็จการศึกษาปลายสิงหา
โอ้ยเอาบนหลอดไฟมาตั้งไฟใหม่ครับเป็นหกชั่วโมงครับบางทีตั้งไว้สองชั่วโมง
แน่ๆ
ครับผม สวนบ้านสวนครับผม
มีคนไปเจอเขาบอกว่าเธอสะสวยเป็นกอง
บรรยากาศยามแลงสุดยอดครับผม
เรือนผมเปลี่ยนเป็นสีทองจริงหรือน้องแปลกในใจเธอ
รักลูกไส้นะครับ สวนบ้านสวนครับผม เบิ่งไฟมานี่
กลุ่มใจพ่ายผมกลัวพยอมน้องลืมไม่แล
ที่กลับแล้วครับผม โอ้บรรยากาศยามแลง
วันดวงใจมีแผล
นี่ครับกระท่อมน้อยสวนบ้านสวนครับผม
ตอนน้องแปลร่างไป วันดอกพยอม
เยี่ยมครับไปละจะกลับบ้านแล้วครับผม
เคยหอมกลางทุ่ง